สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะ
สวัสดีค่ะมาแกะกล่องสุ่มกัน
เย้
เราจะได้ตัว
กล่องสุ่ม
ลาบูบูนั่นเอง ไม่ใช่ยังไม่ได้
อ่านันนี้ยกกล่องมาเลยเอ๊มาขอคัตเตอร์หน่อยลูก เรา อยากให้แกะกล่องไหนดีก่อน
น่าแกะทุกกล่องเลยอ่ะ ชินจัง
เอาชินจังก่อนนะคะ มา
ตื่นเต้นอ่ะ
อุ๊ย สีชมพู ตัวไหน ตัวนี้หรือเปล่า
เฮ้ย
ตัวนี้
อุ้ย
เราได้ตัวนี้ นี่ น่ารักอ่ะ เป็นกล่องเลยอ่ะ น่ารักไหม ว้าว เป็นยัมมี่บ็อกซ์ น่ารักเวอร์ อัน โชว์กล้องหน่อย มีสตรอเบอรี่บนหัวด้วยอ่ะ น่ารักอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
น่ารักสุดๆเลย
ถ้าจะเก็บแล้วก็เก็บอย่างนี้
ใช่ ให้น้องนอนในกล่อง
เอาไว้ใส่ อุ้ย
โอ้ยดีใจอ่ะ น่ารักเวอร์
ใช่อันนี้ก็จะวาง
ไป บายบายก่อน เราเปิดก่อนหนึ่งกล่องเนาะ บ๊ายบาย